สบายดีพี่น้อง
ขอกลับสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีเอฟ
บริเป็นไดอีน้อยๆนี่
ซีทุกท่าน
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุง
ท่านผู้ชมทั้งหลายมื้อนี้กาพบพ่อกับซ่องแม่ต้าพี่น้องเอ้ย
กินนั่น
มันนี่ หมูจุ่มมัน
กินนั่นหมูจุ่มน้ำนองมิดเด้อป่าลุง
แมน มื้อนี้เมนูเพิ่นกิน กินหมูหยัง
หมูกระทะ
ค่ะ
หมูกระทะ
หมูกระทะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนั้นเนื้อหมูบาต้าเรือมาแต่ตลาดพี่น้อง
แม่น
นานๆก็ได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
โดนโดนได้เทื่อ
แมน อันบ่แม่นหยังดอกพี่น้องน้องมิดสลองได้โทรศัพท์เครื่องใหม่
แม่น
อ่ะ
ฉลอง
นี่
ก็เลย
ฉลองอุ้ย
กินมา
กินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องป้าลุงสุขุสุคนมากินนำกันเด
ชิ้นหมูเอาลงเลยแล้ว มาเด้อป่าลุงกิน้น้ำกันเด้
อ
ยืดแก้วมาเลยนี่
อ
นี่แก้ว
พูดเพราะ
แก้วมาเลย
สบายดีปะลุง
หนูน้อยพี่น้องหนูน้อยก็ยังบ่นอนนี่นะ
กินหมูกระทะน้ำหนูหน่อยเด้ อเนาะ
หนูหน่อยก็ยังบ่
เนาะ
หนูน้อยก็ยังบ่นอน
นอน
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
ว้าย
โหยังเมาเมาอยู่นั่น
ทำเอามากินน้ำเฮ็ดได้สาวไผสิเอาเนาะ
หนูน้อยก็ให้พี่น้องเอ้ยคันว่าอุ้มนั่น
ว้าย
พอดีสนแรงสนง่ายนี่ต้องได้อุ้มกินพี่น้องเอามาพี่
อาย อาย
กำลังหนาหักหนาช่างเลยหลานสาวกะ
อาย เออ
นั่งเป็นกาแฟ
หน้าหักหักนี่บ่
แม่น
พ่อใหญ่อุ้มพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อใหญ่อู้
ดังหักมารักทำไม ไม่เคยให้ใครอกหัก
หมอกับซามิวมันซื้อใหญ่โพดใส่เต้าบ่ได้จังใส่ตัวซอยคือกระซ้ำขา
หลานหน่อยพี่น้อง <laughs>
เอาเผื่อไว้ ใหญ่ๆเลย
มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินน้ำครอบครัวแม่ต้าเด้อพี่น้องเด้
ปลากับ
อ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ยัง ยังไปกระดูก
แม่นฮักกับพ่อพี่น้องด้นด้นด้นได้กินเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ยังไปกระดูก เออยังตีเป็นบ่
มันคือกันเอาเอาสติ
บ่แม่นหยังดอก เพราะว่า
ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
อินใส่พี่น้อง
เดี๋ยวน่ะมันกัน
ทางด้านเศรษฐกิจเฮาพี่น้องเอ้ย
มันกับเบิดนัวเบิด เข้ามาเลย
เพื่อไปใส่
พอบริใส่ได้พอไปใส่
แน่ ปลาหมึกเตะของกูออกใหม่หนึ่ง
น้องขีดเฮาเด้
เอาออกเลยครับ
ต้องคิดบ่อยาก
อ้าว
ยัง
มาเด้อขอเชิญชวนพี่ป้านาอาสุขุสุคนเด้อ
ใส่เสื้อผ้า
แม่น้องเทน
มาเด้อป้าลุงกินน้ำกันเด้อ
ได้ป้าลุงป้าแม่น้องเทนลุงหมีลุงบอยมาเด้อกินน้ำบ่อตาเด้อเบิดทุกคนทุกคน
ป้าลุงอยู่ สวรรค์พุ่นแหละมาเด้อป้าลุงแล้วก็
กินหมูกระทะน้ำลูกน้ำล้านเด้
เบิดทุกคนทุกคนหั่นแหละป้าลุงเอ้ย
อ แมน ป้าลุงมาสุขุสุคน เอฟ ซี ถูกทาน
เลย
นานๆได้กินทีพี่น้องเอ้ยห้ากะสิพ่อ
หนูน้อยคอยแหมไพ่ได้คันแหวนนี่เนอะเนอะ
แม่
ว้ายที่กินน้ำคัน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อแซ่บๆจวดจวด
กินได้บ่ หนูน้อยเบิ่งโทรทัศน์โถ
น้องน้องขิดกันยังพันได้เข่าพี่น้องฮะก็มาแต่อาบน้ำกำลังสิเข่ามา
ที่ได้แบบบ่อนเขามาเลย
เออ
ยิงจากกล่องอย่างเดียวเลย
โอ้ยพี่น้องเลย
น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บแน่นอน
ถูกน้ำบ่ทัน
หมูอะ
ยังไม่ติดเลย
ควันก๊าซ ควันก๊าซ สี่น้ำจิ้มก็บ่ธรรมดา
สวดสวดเจ็บแซ
แซ่บ
่บ
จวดจวดจ้า
มากินน้ำครอบครัวคนขยันเด้อพี่น้องบ่แม่นแม่ต้าเว้าเอาเองเด้อพี่น้องป้าลุงเว้าให้ใส่สายาครอบครัวคนขยันแม่ต้าก็เลยเว้าตามหลัง
แม่
ตาขอบมกขอบใจหลายๆสุขุสุคนนั่นแหละที่อัน
ขยันหอหนูน้อยอยากมากินน้ำ
ส้มครอบครัว
เราไม่อยาก
บ่
แม่ต้า
กินปลาหมึกกัน
ทันฮอด
เนาะที่ชื่นชมและก็
เลย
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่ต้ามาตลอด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแล้วก็ช่องบอต้าแล้วก็ช่องแม่ต้านำเด้อป้าลุง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บอต้าหน่อยเด้อ มือใหม่ช่องใหม่แล้วก็
กดติดตาม
ช่องใหม่
เพิ่งตั้งมา
กดติดตามช่องน้องช่องบ่าวต้าเนี่ยเด้อพี่น้องเด
ช่องบอต้า
้ อ ช่องใหม่พี่น้องฮักกำลังตั้งอ้าวน้องคิดสบายดีป่ะลุงคือบ่เห็นหน้าเอาไหม
คือช่องก็คือบอต้า
สบายดีปะลุง
บ่เห็น
มาพี่มาพี่
อืม
น้องคิดหลายเถื่อคนน้องคิดนะ
สบายดีปะลุง
น้องคิดพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้องคิด
สบายดีป่ะลุงเพิ่นกำลังเข้ามาพี่น้องเอ้ย เอาไปเอายังอีก อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องป้าลุงสุขุสุคนอย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาหับชมหลายๆและก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องบ่าวต้าเนี่ยเด้อซ่องใหม่พี่น้องเพิ่งตั้งมานี่เลยพี่น้อง
โอ้ยบ่ทันนัดไปได้กูก็เอาแบบนี้ ใจเย็นๆนะ พอใหญ่สิให้จักตอนดอก
ช่องใหม่มือใหม่ก็
แมน
พอใหญ่สิให้จักตอนดอก
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
แมนเพราะว่าเพิ่นก็ยังเว้าก็ยังบ่ค่อยถนัดปานใดเด้อพี่น้องแม่ตาเป็นมือกล้อง
พอใหญ่สิให้
แม่ตากะ ฝากซ่องให้ลูกพี่น้องเอ้ยลูกชายกกพี่น้อง น้องเมดก็เป็นลูกชายกลางพี่น้องเอ้ย
แม่
ลอง
แมนลูกชายรอง ก็ สามแม่ลูกพี่น้องตั้งซ่องแล้วพี่น้องกันแนวใดก็ขอฝากขอเน็บนำ
ใช่ใช่ อาชา
พี่ป้านาอาพ่อลุงแม่ป้าสุขุสุคนเด้อ
เนาะ เพื่อบอต้าได้มีรายได้
อ่ะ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 อีละ
เข้ามาหับดูหับชมเข้ามาติดตามซ่องบ่าวต้าในเด้อพี่น้อง
มัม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  ผมเด้อพี่น้องร้านคอยพยากหมูกระทะ
เพื่อ พอมีรายได้มาเลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเอ
มัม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 อาปากอาปาก้
ย
อาปากมัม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 
มามามา
มัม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 
มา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 
มัมแม่
สาวมิวอยากฝากซ่องบ่าวต้าก็ฝากเด้อ
อ้าปากนะแม่
ช่อง
ฝากฝากช่องบาวต้าในเด้อปาลุงเขามากด
กดติดตาม
ไลค์กดติดตามบาวต้าในเด้อ
อ่า
อ่าฉัน ไปยืนไงฉัน
โอ้ยร้านเขาเห็นแล้วลุงนี่นะ
ยังไงก็
เห็นไพ่บ่บ่
มาเราจะเห็ดแบบนี้เลย
คำแรกผ่านไปปลาลุงเลย
เราจะเห็ดแบบนี้
แซ่บแน่นอนเด็ดแน่นอนงัดเป็นงัด
อืม เสียงปลาลูกเว้ย เพิ่นกินไปจะแซ่บอะหรือ
ไปแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บอืม
เอามาให้น้องขีดนะเออ
แซ่บแซ่บนำกันเด้อปลาลุง
ยังน้องคิด
แสบแสบนำกันเด้อป้าลุงเด้อเพราะเพราะ
อืม
เอียงไปหน่อยหนึ่ง
แซ่บแซ่บ
เอียงไป
แซ่บๆจวดๆเด้อ
มันจะเอาให้น้องเสียเอาเลย ยังแล้ว
โอ้ย
เอาของว่าเอาเอายังก็ได้
<laughs> แม่ต้าเป็นตากล้องพี่น้องเอ้ยถ่ากินน้ำลัง
ถามว่าแล้วกูเอาตอนนี้ตอนนี้
เพราะว่ายังค่าร้านหน่อยอยู่ ร้านน้อยก็ยังมานอนเทื่อ นอนอยู่เบิดมือนะลูก
เด้อ
นอนอยู่เบิดมือ
ของโตแต่ชุกมาชุกมามันก็ไล่มาที่เบิดเลย อ้าว
นอนอยู่เบิดมือก็ยังบ่นอนนี่ยังดิ้นดาวดาอยู่นี่นะยังดิ้นดาวดาอยู่นี่นะ อืม
ชุกแล้วสิ เห็นอารมณ์มันก็ชุก
อืม
ขอเชิญชวนพี่ป้านาอาพ่อลุงแม่ป้าสุขุสุคนเด้อเข้ามา กดติดตามซ่องน้องมิดแน่เด้อแล้วก็ซ่องบ่าวต้าแน่
ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้า
เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้าเข้ามากดติดตามซ่องบ่าวต้าแน่เด้อ เอาเสียงลงตัวได้หนึ่ง
ไปปีนใจนะมันก็บ่ได้จังนั้นนะ บ่หยุดอืมทั้งข้าง
เริ่มค้างไหม
อืม น่ะเบิดเลย
ก็จะบาทเป็นบาทนั่นก็ค้างนั่น
ข้างนั่นอืม
เออ อะเตเตเตอะเตเตเตอะเตเตเตโอ้ยหนูหน่อยกับพี่น้องเอ้ยยังมานอน
หนูน้อย
เดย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 
ยังบ่อยากนอนแต่ว่าพ่อของหนูน้อยนี่ใต้ตาต่ำนะ พอไปเอาตลาดตั้งแต่ตีสอง
อ่ะลูกอันนี้นี่นี่นี่กินโนกินโนกินโน
มาบ่ได้นอนเลยมื้อนี้
อืม
อืมอืมอืมลูก
แซ่บๆเด้อปะลุง
อืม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 
แซ่บเด็ดแน่นอน
อื
บ่เห็นบ่ตาบ่จักน้องมิดเขาไก่โพด
ม
ดอต้ากิโล เอาสวยบักใหญ่ไปเลย
เอา สวยบางใหญ่พี่น้องเอ้ย นานๆได้กินทีพี่น้อง
แม่น
หลายเดือนเลย
น้องขีดตัวใหญ่กับหมู
แม่น
งัดงัดงัด
เลย
อืม งัดงัดว่าสัน
ครอบครัวคนจะขยันเฮาเพื่อจะได้กิน
เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่การเนื้อหมูบาต้าเรือมาจากตลาดน้อยดอกพี่น้องจังได้กิน
น้องเม็ดหากน้องเม็ดเป็นผู้จ่าย
เนาะ
อืม
อืม อืมอืม
ว่าของยายพังของยายจนดำ
แซ่บแซ่บจวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ หมูกระทะพี่น้อง
แซ่บๆจ้า
กินน้ำกันเด้อป้าลุงเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้เด้อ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  เด้อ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  อืม เด้อเด้อโอ้ย
แซ่บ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 
อืม น้องเมดว่าแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
น้องคิด น้องคิดเอิ้นปลาลุงกินน้ำแน่
หลังจากขึ้นแต่โลกะค่ำๆพี่น้องเอ้ย
ขึ้นแต่ท้อนก็อันน้ำคำ
แม่น
มาเด้อปะลุงถ้าไปว่างอ่าไปอยากมา
ถ้าอยากก็มาเด้อว่าสันน้องคิดว่า หมดจอมาเลยเด้อจ้า กินหมูกระทะ ยามแรงแซ่บๆจ้า
สิให้คิดให้กิน ว่าซ่า
ทั้งเพชรทั้งฮ้อนต้องใส่โต๊ะซอย
อ้าวต้องเพชรต้องหอนต้องใส่ตัวสวยว่าสันพี่น้องเอ้ย อย่าลืมอย่าพลาดเด้อปลาลงสุขุทุกคนเด้ออย่าลืมเข้ามากดติดตาม ซ่องใหม่เนี่ยเด้อขอฝากขอเน็บน้ำพี่ป้านาอาสุขุสุขคนนะแล้วพอลุงแม่ป้า
ครับ
ผู้ใจดีเนาะท่านผู้ชมทั้งหลายและผู้ติดตามและกับผู้รับชมซ่องแม่ตาซ่องน้องเม็ดมา ก็ขอฝากให้กดติดตามซ่องบ่าวตาเนี่ยเด้อจ้า ลูกชายกกของแม่ตาเองจ้า
แม่นแล้ว
ฝากทั้ง
พ่ออันพ่อบ่
สาวจอยก็ให้ ให้ดันให้กดติดตามให้กดกระดิ่งให้บอต้าหน่อยเด้อ
มาเอิ้นสะจอยกินนั่นน่ะดิสะท่านเห็นสะจอย
แล้วก็ ลุง
ฮะ
ลุงบอยแล้วก็ ลุงหมีให้ฝากฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ร้านหน่อยเด้อ
นั่นนะ
แล้วก็ป้าแม่น้องเทนนำ ป้าแม่น้องมี
พี่น้อยเฮ็ดแหละ
ก็
อ่า
หาแซ่บๆกันแน่
ร้อยน้อยเฮ็ดหยังบาทนี่
แล้วหน่อยยิงปืน
ร้อยน้อยหรือร้อยใหญ่
อืมน้อยๆนะ
อ่าขายหนาแต่ร้อยน้อยเนี่ย
ป้า อย่าลืมอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อปลาลุงสุ
ขายหนาแต่ผู้ปากบ่ได้
ใช้รถดีนะลุง
ขุสุคนเด้อกดติดตามให้ร้านในเด้
เอาเบิดอ่ะ
อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
เบิดดีฮะ
เพื่อร้านอันพอมีรายได้อันเลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นแมน
เลี้ยงหนูน้อยกินนมกระป๋อง หืมนั่น
กินนมฝุ่น
อืม
กินนมทรง เอาเลยหน่อยเนี่ย
กินนม
หนูน้อยกินนมทรง
ฝุ่นยามแรง
เออ
ห่อนห่อน
ไปบ่มักจอนใหญ่ก็ยังบ่มาหากู
มันห่อนจวดๆแซ่บๆว่าสันพี่น้องเอ
ปลาตัวเห็ด้เข็มปลาลูกเอ้ย
ย
ห่อนห่อน
พอดีเลยแม่ต้าบ่จักว่าเพิ่นสิกินหมูกระทะดอกแม่ต้าไปเมืองก็ซื้อเฮ็ดเข็มพี่น้องกับหน่อไม้ ไปเมือง
บ่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ
แม่มาผัดว่า
ไปกับบ่ฮู้
พอดีมาประเซิญกับอันกินหมูกระทะ
คันคันบอกล่วงหน้าเจ้าว่าได้หลายกว่านี้บ่จ้า
อ้าว
น้องเม็ดว่าหยอกเลยปลาลูก
เจ้าเพิ่นสิเอามาอีกจักสุดจักใดบ่จักหมูกระทะ
ได้คือกัน
อืม เปะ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 
คือเท่าใด
อะไรเตะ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 อะไรอะอะไรอะ
คือเท่าใด
ร้อยเจ็ดสิบ
แซ่บบ่น้องคิด
แซ่บ
น้องกินน่ะอยู่แจ้น่ะจนบ่ปากบ่เว้าแซ่บแฮงว่าสิ
อืม น้องนิดจักแซ่บบ่แซ่บบ่ปากเลย
แซ่บ
อืม เลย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 
เอาขอไปก่อน
แสดงว่าทุกคนนี่คือสิแซ่บเนาะบ่มีผู้ปากนี่เนาะ
แซ่บจนปากบ่ได้
แซ่บ
ปากจน กินเต็มปากจนปากบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เฮิงๆจังได้พ่อพี่น้องเอ้ย เด้อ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 เบิ่งลูกเบิ่ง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 
สิ่งที่พ่อที่สุดแม่นเวียกงานเฮา
ช่วงนี้เป็นนานานาเวียก
สิ่งที่พ่อกูมือคือว่าดำนาโลกะพี่น้องเอ้ย
แม่น
หนาเวียกหนางานพี่น้องเอ้ย สู่ไปนำกันพี่น้อง
แม่
สู่เวียกสู่งาน
อันนี้ยับไปให้มาจับยับไป
คันบ่ดำก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเมืองเพิ่นแล้วบ่เลยดำนาก็ได้ ดูดำบ่มีน้ำก็ดีพี่น้องกะยาว
เออ
หมู่จ้าง
แต่ช่วงน้ำไหลเพิ่นบ่มีกะ
หมู่ละจ้างเซลเซลเฮาเราบ่มีงบประมาณ
อืมดำไป
เลย ดำคอยดำไปจะทำมันแล้ว ประมาณสองเดือนนะก็แล้ว
<laughs> ได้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 
ขอยดำเด้บ่ได้ดำไว
เขาเลยเลย
อืม
เด็ดเด็ดแน่นอน
ยายเพิ่นบ่กินเพิ่นกินน้ำบ่ไดู้
ยายบอกกินหม กินหมูบ่ได้ยายนะ
แม่นเพิ่นเลย
มันก็กินปิ้งกบ
เพิ่นก็กินปิ้งกบ
แม่ยายเขากินปิ้งกบเนาะ ปิ้งกบปิ้งกบหน้านะลูกอ่ะ
กินหมดเนี่ยเหรอ
อืมอืม อืมอืม
น้อยน้อยตอนใหญ่นะ
แล้วพี่น้องเด้อมานี่ก็สมมาปลาควรแหละพี่น้องกินกับไก่ซีอิ่มอะไรเบิ่งทรงไผก็ดี
แม่น
บ่มีปากบ่มีเว้าแม่ตาขอลาคลิปเด้อพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แซ่บแฮง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้เด้อเด้อเด้อ
ช่องน้องมิตแล้วก็ช่องบ่าวต้านำเด้อป้าลุง
ติดตาม ช่องบาต้าช่องใหม่มือใหม่
ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บาต้าหน่อยเด้อ
ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยจ้าบ๊ายบาย
สบายดีสุขุสุขคนคลิปหีน้าพบกันใหม่เด้อจ้าอย่าลืม
สบายด สบายดีป้าลุง
คำสุดท้าย
อย่าพลาดเข้ามาดูหับชมหลายๆเด้อจ้า อย่าลืมอย่าพลาดกดติดตามช่องบ่าวต้าเนี่ยเด้อพี่น้องช่องร้านพี่น้องมือใหม่น้องใหม่พอมีรายได้เลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเอ
คำเด็ดๆแน่นอน
้ย แม่
แซ่บๆป้าลุงนะ
สบายดีจ้า